กามเทพผิดคิว
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับกามเทพผิดคิวของเรานะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสะสมของรางวัลนะครับดูซิว่าวันนี้นะครับคุณก๊อต จักรพรรณ์อาบความบุรีนะครับกับลูกสะใภ้ของคุณแม่นะครับคุณเจษนะฮะคุณเจษดูซิว่าจะสะสมไปได้สักเท่าไหร่นะครับขั้นที่หนึ่งของเรา หนึ่งหมื่น บาทนะฮะขั้นที่สองบวกไปอีก หมื่นห้าพัน ขั้นที่สามบวกอีก สองหมื่น ขั้นที่สี่บวกอีก สองหมื่นห้าพัน และขั้นสุดท้ายบวกอีก สามหมื่นรวมเป็น
เป็น
หนึ่งแสน บาท
บานาน่าบอสครับ
บานาน่าโบ๊ทซันแคร์ ขอให้เป็นส้ม ส้มนะส้มนะส้มนะฮะ ส้มนะครับ คุณเจษนะฮะต้องให้ได้ส้มต้องให้ได้ส้มอันไหนดีครับ
บานาน่าโบ๊ทเหมือนกัน
บานาน่าโบ๊ทเหมือนกัน เฮลนะฮะเฮล นะฮะใบที่สองคุณก๊อตอะไรดีครับใบที่สอง อะไรนะ
ออนิวครับออนิว
โอนิวนะครีมถนอมผิวครับโอนิวครีม ขอเป็นส้ม ส้ม คุณก๊อตได้ส้มมาสองแล้วคุณยังได้แห้วอยู่ต้องเป็นส้มนะฮะอันไหนดีครับ
ฮาร์ดบีท ฮาร์ดบีทค่ะ
ห้ามบีบนะครับเป็น ส้มนะส้มนะได้ไปแล้วขั้นที่หนึ่งนะครับได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับตอนนี้คุณก๊อตเริ่มก่อนอีกเช่นเดียวกันนะครับ ใบไหนดีใบที่สาม Natural นะครับ Natural พัดลมปรับอากาศขอให้ได้ส้ม คุณก๊อตเปิดสามใบได้ส้มสามใบเลยต่อไปตาคุณเจษใบไหนดีครับ
รีวองค่ะ
รีวงซุปไก่กร่อนตรารีวงนะครับอร่อยเข้มข้นจากเนื้อไก่แท้ๆต้องเป็นส้ม ได้อีกขั้นหนึ่งแล้วเป็นสองขั้นแล้วอีก หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทต่อไปเป็นใบที่สี่นะครับ
โกลเด้นแพนครับ
โกลเด้นแพนนะครับหอมหวานอร่อยชื่นใจขอให้เป็นส้ม ส้มนะส้มอีกแล้วสี่ใบแล้วส้มตลอดเลยต่อไปตาคุณเจษใบไหนดีครับ
อะไรดีคะ โลตัสค่ะ
โลตัสนะฮะโลตัสต้องส้ม เป็น กามเทพนะฮะได้นะกามเทพยังไงก็ได้นะครับบวกอีกสองหมื่นเป็น สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วตอนนี้ใบสุดท้ายคุณก๊อตใบไหนดี ผงพิเศษตราร่มชูชีพขอให้ส้ม ส้ม แห้วนะฮะแห้วนะฮะกามเทพออกไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปิดเลยถ้าแห้วถ้าเกิดเขาเปิดเจอส้มก็คือหมดสิทธิ์อยู่ดีเปิดเจอแห้วยิ่งหมดสิทธิ์ใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใบสุดท้ายคุณก๊อตก็ไม่ได้ไปนะฮะทางนี้ก็ไม่ต้องเปิดเลยนะฮะ
ครับผม ครับผม
แม่เรียบร้อย เอางี้ให้อีกใบหนึ่งฐานะที่คุณเปิดมาเพิ่งได้แห้วใบเดียวเองถ้าคุณเปิดเจอส้มนะผมให้เลย
ให้เลย
ขั้นนี้อีกเท่าไหร่นะอีกสองหมื่นห้า
โอเค
อ่า
เชอร์วูดค่ะเชอร์วูด
แดดส้ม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  ส้มจริงๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นรับไปอีกสองหมื่นห้าเป็นเจ็ดหมื่นบาทนะครับ รอดไปได้นะเอาละครับวันนี้คุณก๊อตนะครับหาสะใภ้เจ็ดนะฮะสะใภ้เจ็ดให้คุณแม่นะฮะก็ดวงสมพงษ์กันด้วยได้รับรางวัลไปทั้งสิ้นเจ็ดหมื่นบาทครับ วันนี้ครับรายการกามเทพผิดคิวของเรานะครับมีความสุขสนุกสนานมากเลยตลอดหนึ่งชั่วโมงนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์ติดตามรายการของเรามาจนถึงวินาทีนี้นะครับใกล้จะสุดท้ายแล้วของรายการกามเทพผิดคิววันนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณอย่างมากผู้ร่วมรายการของเรานะครับผู้แข่งขันที่ชนะมาคุณรวมทรัพย์สระเสริมสมบัติคุณเจษครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณอย่างมากเลยแขกรับเชิญเราวันนี้คุณก๊อต จักรพรรณ์อาภรณ์บุรีครับ สวัสดีครับ อยากสนุกอย่างนี้นะครับเขียนจดหมายเข้ามาพร้อมรูปถ่ายนะครับเดี๋ยวมาเข้ามาสนุกแบบคุณเจษอย่างนี้นะครับที่ตู้ปนแปดหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม โอ้โห เปิดห้างมีคนละตัวนะ
กามเทพผิดคิว